เรายังจัดเก็บรายได้ ของกรมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรม นะครับกรมเนี่ยหนึ่งแสนล้านเรา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับรายได้นะครับ เอ่อมูลค่าการนำเข้าทั้งหมดเราคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมที่กรมจัดเก็บเอ่อกรมมูลค่านำเข้าของกรมสิบล้านล้านเนี่ยเราประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเอ่อเปรียบเทียบการนำเข้าส่งออกนะครับ import มากกว่า ส่งออกอยู่ สองจุดสามห้า เท่า นะครับ เอ่อมาโฟกัสที่ท่ากรุงเทพเลยนะครับ โอเวอร์วิวเป็นปีที่แล้วนะฮะปีหกห้าเนี่ย เราจัดเก็บรายได้ทั้งสิ้นนะครับ แปดหมื่นสี่พัน ล้านเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับ ใน แปดหมื่นสี่พัน กว่าล้านเนี่ยนะครับเป็นสรรพากร หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับสรรพสามิต สี่เปอร์เซ็นต์ มหาดไทย แปดเปอร์เซ็นต์ และของเราเองในส่วนศุลกากรเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเก้า ล้านบาทว่าสทกท้ารบสยบภัยรีนะครับสทกตัวเป็นตัวย่อของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพนะครับ หลายคนจะสงสัยสทกท้ารบมันรบยังไง นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ากว่าจะมาเป็นสทกท้ารบนี่มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับประเทศไทยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็น distribution center ยาเสพติดไปยังภูมิภาคอื่นในทั่วๆไปนะครับสิบห้ากุมภาเนี่ยลงพื้นที่ไปดูว่าปัญหาคืออะไรนะครับ ประชุมภายในบ้านนะครับรับทราบปัญหาหาจุดอ่อนนะครับลงพื้นที่ แอล ซี แอล นะครับ กำหนดยุทธศาสตร์ ว่าสทกท้ารบสยบภัยรีคืออะไรนะครับสิบหกมีนา brainstorm นะครับสามส่วนหามาตรการอุดช่องโหว่นะครับ ประชุมหน่วยงานที่ข้างเคียงเช่นท่าเรือท่าเรือคุณต้องทำอะไรบ้าง ประตูทางเข้าออกคุณต้องทำอะไรคุณต้องเพิ่มความเข้มอะไรบ้างทำไมคุณไม่เข้มไงหน้าประตูทำไมมันถึงมันวิ่งจับในบ้าน เสียเวลาไปไหมนะครับส่วนตำรวจบชปสบปสเนี่ยต้องหามาตรการอุดช่องโหว่นะครับ ประชุมในเรื่องของการขยายผล นะครับให้เร็ว นะครับแล้วก็การสอบสวนอำนวยความสะดวกของการสอบสวนเพราะเช่นมาปุ๊บเราจับของคนส่งให้ตำรวจทันทีช่วยกันทำงาน นะครับ จึงยี่วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราก็เปิดยุทธการนะครับแล้วก็นำไปสู่วันที่สองหลังจากเปิดยุทธการเก้าวันเราจับยาเสพติดรายใหญ่ได้ทันที เอ่อเปิดยุทธการเนี่ย ผมจะใช้คำพูดนี้นะครับว่า เราต้องสร้างสภาวะความหวาดกลัวให้กับผู้กระทำความผิด นะครับเพื่อที่จะได้เหลือแต่ผู้ประกอบการที่ดีแล้วพวกเราจะทำงานกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพวกยาเสพติดเนี่ยเขาไม่ใช่คือผู้ประกอบการนำเข้าส่งออก
อืม
เขามาอาศัยช่องทางนี้เพื่อเพื่อทำตัวเองเท่านั้นเอง
เปิดปิดเปิดปิด เปิดบริษัทแล้วก็ปิด ครับ
เพราะนั้นมันถ้าเราออกมาตรการอะไรไปโดยที่เบี่ยงแหนะฮะมันก็จะไปโดนผู้ประกอบการดี
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ต้องทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมาตรการหนักหน่วงจริงจังเด็ดขาด นะครับ กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ การบังคับใช้กฎหมายต้องเข้มแข็งบทลงโทษต้องเด็ดขาด ทุกส่วนงานนะเนี่ยท่าเรือ ศุลกากร ตำรวจต่างๆลงมาแล้วก็แบ่งจุดไปพูดง่ายเหมือนปิดล้อมตรวจค้นเหมือนตำรวจเลย
ครับ
นะครับต้องกดดันให้น่ากลัวครับ แล้วในที่สุดนะครับวันที่สองครับหลังจากเก้าวันเราก็จับ นะครับยาติดรายใหญ่ได้ทันทีเลย
แต่ได้ข่าวบ่อยนะจริงต้องต้องขอบคุณพี่นะว่าท่าเรือที่ข่าวช่วงหลังเนี้ยถี่มากอ่ะรู้สึกมีข่าวนู่นข่าว